จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 5 และหลักที่ 6 ออกรางวัลเลขท้าย
มื้อนี้ฝนพารวยก็จะพา
2 ตัว
ท่านผู้ชมมาลุ้นหวยนะครับ
ผู้ที่จะทำหน้าที่ออกรางวัลเลขท้าย
ที่
2ตัวนะคะ
ภูมิต้นข่อยนะครับมื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมาลุ้นหวยที่ภูมิต้นข่อย
หลักหน่วยคือ ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกธวัชชัยจันจรุง
มาขอให้ พระภูมิเจ้าที่ที่เพิ่นสถิตอยู่ณสถานที่
รองผู้บังคับการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติ
ตรงนี้นะครับภูมิต้นข่อยตรงนี้นะครับ
และหลักสิบคือ
ให้เพิ่นดลบันดาล
ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
ให้ตัวเลขที่ฝนพารวยปล่อยออกไป
นายภัทรวิทย์ อบสุวรรณ
ขอให้เข้าคักๆขอให้แตกคักๆขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้มีโชคมีลาภนำกัน
ผู้อำนวยการสำนักกฎหมายค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว
เอามารอลุ้นนำกัน นะครับ มารอลุ้นด้วยกันเด้อ ตัวเลข ที่ฝนพารวยปล่อยออกไปนะครับ 681 60 80 30 50 แล้วก็ 610 สีเข่าบ่สีแตกบ่นะครับปูเอ้ยลูกหลานมาเมื่อนี้ก็มาขอให้ตัวเลขลูกหลานออกไปให้ทางปูเด้อขอเอา ทางปูเด้อ
วัน 206เลขที่ออก 9 9
โอ้
9 9 ฟังอีกครั้งนะคะ
99เพิ่นมาท่านผู้ชม 99
รางวัลเลขท้าย2 ตัวงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2566 เลขที่ออก
ฝนพารวยฝัน นะครับฝันได้ตัวเลข
9 9
681 60นะครับ 80
รางวัลเลขหน้า3ตัว รางวัลเลขท้าย3 ตัว
30 50 แล้วก็
และรางวัลเลขท้าย2ตัว
610
ออกไปครบแล้วค่ะ
เลขล่างออก 99 ท่านผู้ชมเลขล่างออก 99
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่ 1 เงินรางวัลรางวัลละ6ล้านบาท รางวัลข้างเคียงรางวัลที่1มี 2 รางวัล
มาล่อรุ่นรางวัลที่หนึ่ง
เงินรางวัลรางวัลละ 100,000 บาท
ว่าจะเป็นจังไดนะครับ มารอรุ่นรางวัลที่หนึ่งนำกันเด้อท่านผู้ชม โอ้ยนะครับ หลุด <laughs> ปูเอ้ยปู พุ่มต้นคอย ขอให้ลูกหลานเข่าคักๆในเด้อตัวเลขที่ลูกหลานได้ปล่อยออกไปขอให้
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่ 1
คักเด้อปู ครับ ขอให้เข่าคักๆเด้อปูเด้อ บ่ออกรางวัลสองตัวแล้วขอให้เข้ารางวัลที่หนึ่ง ตัวใดตัวหนึ่งอยู่ในนี่ล่ะปูตัวใดตัวหนึ่งอยู่ในนี่ล่ะขอให้เข้ารางวัลที่หนึ่งเด้อปูเด้อ
ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้ง6หลัก
บ่ว่าสิเป็น
ตกลงที่รองรับเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส
681 60 80
ไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการ
30 50 610ตัวใดก็ได้เด้อปูเด้ออยู่ในนี่ตัวใดก็ได้ ขอให้เข้าคักๆขอให้แตกคักๆเด้อปูเด้ออย่าเฮ็ดให้ลูกหลาน ขายหน้าเด้อปูเด้อ บ่ออกตรงๆก็ออกกลับก็ได้เด้อปู บ่ออกตรงๆก็ออกกลับก็ได้อย่าให้เฮ็ดให้ลูกหลานเสียหน้าเสียตาเด้อปูเด้ออย่าเฮ็ดให้เสียเงินเสียทองเด้อปู ขอให้เข้าคักๆขอให้ออกคักๆเด้อปู่เด้อปู่ย่าเอ้ยขอให้แตกคักๆขอให้เข้าคักๆดลบันดาลดลจิตดลใจให้กองสลากจับได้ตัวเลขที่อยู่ในกระดาษแผ่นนี้เด้อปู่เด้
เมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง6ลูกแล้วนะคะ
อ ขอให้กองสลาก
ท่านประธานกรรมการนำไปใส่รวมในกระ
หมุนตัว เลข
แยก
เฮ็ดหาย
และหมุนอุปกรณ์รางวัล
หายตาเฮ็ดหายเงินทอง
เพื่อให้
ซอยลูกซอยหลาน ซอยลูกซอยหลานซอยให้ FC ทางบ้านเพิ่นได้โชคได้ลาภเด้อผู้เพิ่นซื้อนำลูกหลานก็หลายผู้หลายคน ผู้เพิ่นซื้อนำลูกหลานก็หลายผู้หลายคนให้เพิ่น ได้คักๆเด้อปู่เด้อให้เพิ่นเข้าคักๆงวดนี้ให้เข้าคักๆให้เพิ่นแตกคักๆให้เพิ่นได้เงินได้ทองปลดหนี้ปลดสินเพิ่นเด้อปู่เด้อ มารอลุ้นกัน ฝนพารวยกับซัน
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการ
ฝัน
ซึ่งวันนี้ค่ะได้รับเกียรติจาก
ฝนพารวยฝันนะครับฝันว่า
นายสุทธิพงษ์จุลเจริญนะคะปลัดกระทรวงมหาดไทย
เทวดาจูงงัว งามมาให้
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลัก
ใส่สุดงามงาม นะครับ
ขึ้นมาครั้งละ 1หลักค่ะ
แล้วก็มี นางฟ้าหาบกะตาเงินกะตาทอง
ว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใด เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลัง
มาให้ฝนพารวยนะครับ
แล้วนำลูกบอลที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ
จูงงัวมาตัวเลขอยวนดากงัวนะครับก็คือ681ตัวเลขอยู่ดากงัว681แล้วก็ตัวเลขอยู่กะตาเงินกะตาทองนะครับ6080นะครับแล้วก็ 3050 อันนี้เป็นตัวเลขอยู่กะตาเงินกะตาทองนะครับ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วค่ะ ได้หมายเลข 2 กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่น
6080 30 50นี่ตัวเลขอยู่กะตาเงินกะตาทอง
นางทิชาพรสฤษดิพันธาวาส
แล้วก็ฝนพารวยมาฝันเพิ่มเติม
ผู้ช่วยผู้ว่าการการเงินการประปาส่วนภูมิภาค
ได้ตัวเลข 610นะครับมาฝันเพิ่มเติมได้ตัวเลข 610 เมื่อนี้กับมารอลุ้นนำกัน
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรกค่ะ
ว่าที่เป็นจังไดรางวัลที่หนึ่งสิเข้าบ่ เพราะว่าหลุดไปแล้วนะครับหลุดรางวัลเลขท้ายไปแล้ว มันออก99เนาะ หลุดไปแล้วก็มารอลุ้นนำกันว่าตัวเลข ในกระดาษแผ่นนี้ สีเข่าบ่นะครับ
ท่านกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
สีเข่าบ่นะครับสีเข่าตัวใด นะครับสีเข่า
ได้หมายเลข
ตรงๆหรือสีเข่าออกหรือสีเข่าจังใดนะครับหรือสีออกกลับ
6 กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วย
ก็ต้องมาลุ้นนำกันเด้อท่านผู้ชม
แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกธวัชชัยจันจรุง
มารอลุ้นนำกัน สาธุสาธุ
รองผู้บังคับการสำนักงานกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
โอ้ยใจวีใจว่อนท่านผู้ชม โอ้ยนะครับ ใจวีใจว่อน โอ้ยนะครับ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
สิเป็นจังได ปู่ย่าสิให้โชคให้ลาภบ่นะครับ
ได้หมายเลข5การออกรางวัลประจำหลักสิบผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน นายภัทรวิทย์อบสุวรรณผู้อำนวยการ
โอ้ยปู่เอ้ย ใจว่า
กฎหมายจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
ใจวี่ใจว่อน สิเป็นจังไดสิออกบ่ สาธุสาธุให้เข้าคักๆเด้อปู่เด้อปู่ย่าเด้อ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
ปู่พุ่มต้นคอย โอ้ยนะครับ
ได้หมายเลข4กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อย
ใจวี่ใจว่อน ใจวี่ใจว่อนผู้ชมใจวี่ใจว่อน
ดร.ปวี ณเอี่ยมสิริกุลมิตรผู้ช่วยเลขาธิการสำนักงานอัยการสูงสุด
โอ้ยจังแม่นน่านออก หัวใจเต้นตึบๆแล้ว
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ท่านประธานกรรมการหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลข3กรรมการออกรางวัลประจำพันผู้แทนภาคประชาชน นางสาวธนิยาสวยรูปพนักงานขายบริษัทฝนธัญญะจำกัดมหาชนจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป และหมายเลขสุดท้ายนะคะได้หมายเลข1ค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสน ผู้แทนกระทรวงการคลังนางสาวสมิธนาชัยเจนกิจ ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศคอมพิวเตอร์และข่ายสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังจะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง6ท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้ว ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัล ได้ทราบการ รางวัลที่1 งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2566 เลขที่ออก
เอา มาลุ้นน้ำกันเด้อครับ ปู่เอ้ยขอให้เข้าคักๆเด้อ
132903 132903 ฟังอีกครั้งนะคะ
03 03 03ท่านผู้ช
รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2566 เลขที่ออก
03 ท่านผู้ชม ฝนพารวย ฝันได้ตัวเลข อยู่กะต่าเงินกะต่าทอง 30 ออก 03 ท่านผู้ชม
มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่
ฝนพารวย
1 จำนวนสองรางวัล เลขที่ถูกรางวัลคือ
ฝันเห็นตัวเลขอยู่กะต่าเงินกะต่าทอง อยู่กะต่าเงินกะต่าทอง
132
30 มันออก 03 ท่านผู้ชม
และ 132904 132904
ออกอีหลีท่านผู้ชม ออกอีหลีท่านผู้ชม ออกอีหลี
รางวัลที่ 1 ที่ 2 ที่ 3
โอ้ย ที่ ใจเต้นเลย
ที่ 5
ท่านผู้ชม
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1
ออกอีหลี
พร้อมด้วยรางวัลเลขหน้า รางวัลเลขท้าย และรางวัลเลขท้ายสองตัว ออกไปครบแล้วค่ะ
นางฟ้าหาบกะต่าเงินกะต่าทองมานะครับ
ต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละสองครั้งค่ะ
นางฟ้าหาบกะต่าเงินกะต่าทองมานะครับ กะต่าหนึ่งมีตัวเลข 60 กะต่าหนึ่งมีตัวเลข 80 นะครับ อีกผู้หนึ่งหาบมากะต่าหนึ่งมีตัวเลข 30 กะต่าหนึ่งมีตัวเลข 50 นะครับ มันออก 03 ฝนด้วยเห็นนะครับ เห็นคักๆ เลยนะครับ ในความฝันนะครับ โอ้ย ดีใจคักท่านผู้ชม ดีใจ เอ้ย นะครับ